วันที่2ของทริปการเดินทางจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ วันนี้มาเริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ ที่วัดผาซ่อนแก้ว เรามากันค่อนข้างจะเช้ามากๆค่ะ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เราแวะทานข้าวกันก่อนที่จะขึ้นมาสักการะ พระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ นี่คือวิวที่สวยงามสุดๆนะคะ ช่วงที่เราเดินทางมาเป็นช่วงของ ปลายเดือนธันวาคมนะคะ นักท่องเที่ยวยังไม่มากมาย จึงทำให้เราได้มีโอกาสสัมผัสวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ถ่ายรูปออกมาสวยงามมากๆค่ะ และนี่เลยค่ะ อยากชื่อเสียงโด่งดังต้องทำบุญด้วยระฆังเงินระฆังทองนะคะ วันนี้ฟ้าสวยมากๆค่ะ ที่วัดผาซ่อนแก้ว หลังจากนั้นค่ะเราก็จะขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ ไปสักการะพระพุทธรูป ทำบุญ ทำจิตใจให้สงบ ซึ่งตอนที่เราขึ้นไปข้างบนนั้นก็จะมองลงมาเห็นวิวสวยงามเลยค่ะ เป็นวิวทิวทัศน์เห็นภูเขาเห็นวิวด้านล่าง สวยงามมากๆเลยนะคะ การมาในครั้งนี้นอกจากจะอิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มเอมแล้ว เรายังได้ศึกษาพุทธประวัติต่างๆมากมายที่สำคัญในวัดผาซ่อนแก้วด้วยนะคะ วัดผาซ่อนแก้วค่ะ มีความพิเศษตรงเจดีย์นะคะ ที่ลวดลายเป็นการตกแต่งด้วยกระเบื้องหินสีต่างๆ ดูงดงามแปลกตา และบริเวณใต้ฐานพระเจดีย์ค่ะ ใช้เป็นที่เก็บรวบรวมธรรมคำสั่งสอน ภาพปริศนา และเป็นที่เจริญสติภาวนาสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปอีกด้วยค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 95 หมู่ 7 บ้านทางแดง ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ